สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เสริมรากนะครับให้กับฝรั่งนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ฝรั่งที่เราปลูกนะครับ ก็จะมีทั้งฝรั่งที่ปลูกจากกิ่งตอน ฝรั่งทาบกิ่งแล้วก็ฝรั่งเสียบยอดนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเสริมรากนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับเป็น พันธุ์ฝรั่งฝรั่งพันธุ์สุยมี่นะครับ ซึ่ง ปลูก ต้นพันธุ์เป็นต้นพันธุ์ที่มาจากกิ่งตอนนะครับ แล้วก็ปลูกมาได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าต้นไม่ไม่โตนะครับ ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ ก็น่าจะเกิดปัญหากับระบบรากนะครับ วันนี้ก็เลยต้องมาทำการเสริมรากนะครับ เพื่อให้ ต้นสามารถที่จะ หาอาหารได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องขุดหลุมนะครับ วันนี้จะเสริมรากทั้งหมดสองต้นนะครับสองรากนะครับ ก็ขุดหลุมนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะปลูกฝรั่งขี้นกนะครับ ตอนนี้ผมขุดไปแล้วสองหลุมนะครับนี่ก็กำลังจะเอา ฝรั่งขี้นกนะครับ ลงปลูกนะครับ ด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับของ ต้นพันธุ์ฝรั่งซุยมี่นะครับ ก็ นอกจากนะครับนอกจากจะ ช่วยนะครับนะช่วยในการที่จะทำให้ฝรั่งสามารถหาอาหารได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็การเสริมรากนะครับ ก็จะช่วยนะครับในการ แก้แก้ปัญหานะครับ ฝรั่ง ที่ โดน ไส้เดือนฝอยนะครับ เข้าทำลายนะครับ ก็ก่อให้เกิดโรครากปมนะครับ การเสริมรากนะครับ โดยใช้ ฝรั่งขี้นกที่สามารถทน กับไส้เดือนฝอยได้นะครับ ก็จะช่วยให้ ต้นต้นฝรั่งของเรานะครับ เจริญเติบโตได้ หลังจากที่เราปลูกฝรั่งขี้นกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ขั้นตอนในการเสริมรากนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ฝรั่งขี้นกนะครับ ทาบนะครับ ทาบดูที่เทียบดูนะครับ ว่าจะ เสริมรากจุดตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็หลังจากนั้นเราก็ ไปกรีดนะครับ กรีดที่ต้น ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์สุยมี่นะครับ ต้นหลักนะครับ เป็นการกรีดขึ้นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ไม่ได้เห็นภาพนะครับ ก็จะกรีดขึ้นนะครับ เป็นการกรีดขึ้นนะครับ เฉือนเข้าไปนะครับ ใช้ความยาวประมาณสัก ห้าเซนติเมตรถึงสิบเซนนะครับ ก็เป็นการเฉือนขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะ เฉือนฝั่ง ที่หนึ่งนะฝั่งแรกนะครับ ก็ต้นหนึ่งต้นที่หนึ่งนะครับ ก็เทียบดูนะครับ ว่าเราจะต้องเฉือนจุดตรงไหนนะครับของ ต้นฝรั่งขี้นกนะครับตอนนี้ก็ ขั้นตอนการเฉือนนะครับ เหลาให้สวยงามแล้วก็เฉือนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะนะครับ ฟันฉลามนะครับ อันนี้ก็จะทำในส่วนของอีกด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เหตุที่ต้องการที่ต้อง เสริมรากสองต้นนะครับ เพราะว่า ตั้งใจให้ สามารถหาอาหารนะครับได้ได้ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วก็ จะช่วยยึดนะครับ ไม่ให้ต้นนะครับล้มนะครับ เป็นการเสริมรากทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะช่วยเมื่อมีพายุนะครับ รากก็จะช่วยยึดนะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ ก็ถ้ามี พายุหนักนะครับ อาจจะล้มได้นะครับ ก็การเสริมรากก็จะช่วยนะครับ ให้ต้นพันธุ์แข็งแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปก็จะต้องเสียบทั้งสองด้านนะครับ เสียบเข้าไปในจุดที่เราเฉือนไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คนะครับว่า เนื้อสัมผัสนะครับ เนื้อสัมผัสระหว่าง ฝรั่งขี้นกนะครับ กับต้นพันธุ์สุยมี่นะครับ ว่า เนื้อสัมผัสนะครับ สัมผัสกันดีหรือไม่นะครับ ก็ มีการตกแต่ง แผลนะครับ แล้วก็ใช้ เทปนะครับ เทป พันกิ่งนะครับ พันนะครับโดยเริ่มพันจากด้านล่างนะครับ ขึ้นบนนะครับ การพันจากด้านล่างขึ้นบนก็จะช่วยนะครับ ในการที่ กันน้ำนะครับ เพราะว่า เมื่อเรารดน้ำนะครับ ก็จะเปียกนะครับ แต่ว่าถ้าเราพันจากด้านล่างมาด้านบนนะครับ ลักษณะก็เหมือน ที่เรา มุง มุงสังกะสีหรือมุงกระเบื้องนะครับ น้ำก็จะ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าไปที่แผลนะครับ อันนี้ก็ พันให้แน่นนะครับ จากที่เราพัน เทปพันกิ่งแน่นแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะ เข้าสู่ขั้นตอนการผูกนะครับ ก็ เราก็จะต้องผูก เทปพันกิ่งกับ ต้นนะครับ ให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ รากนะครับ รากลำต้นของฝรั่งขี้นกนะครับ หลุดออกจากต้นกิ่งพันธุ์ของเรานะครับ ก็ ผูกเสร็จก็ หลังจากนี้นะครับ ก็ นับไปอีก สามสิบ วันนะครับ ถึง สี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะ มาเช็คดูนะครับว่า ติดรากติดกันสมานกันดีหรือยังนะครับ ก็ หลังจาก นั้นเราก็จะ ตัดนะครับ ตัดเทปพันกิ่งออกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ